हाँ दस करे तो
สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาทำมันฝรั่งทอดนะคะ แบบ อินเดีย
हाँ ई सब कर देते बा।
हाँ एक
คือ เราจะไม่ผสมอะไรเลยใช้มันฝรั่งแท้ วัน
वही ना साग सब्जी में जरूरत है
วันที่ถ่าย คลิปนี้เมด เขามาทำงานเป็นวันสุดท้ายนะคะ เลยให้เขาฝานมันฝรั่งไว้ให้ โดยเราจะใช้มันฝรั่งหัวใหญ่สีขาวนะคะ
गेलथुन हँ राँची घूमे ला
และมีเครื่อง
हम्म।
तऽ आलू लेलथुन हँ।
ฝานมันฝรั่งตัวนี้นะคะ อันแรกที่วางเอาไว้เนี่ยคือมันหนาเกินไป เลยเปลี่ยนตัวใหม่มา ตัวนี้ฝานได้กำลังดี บางไปหน่อย บัดไม่มีตัวเปลี่ยนแล้ว ก็เลยตกตกลงเป็นที่ตัวนี้นะคะ
उसको पानी से
มันฝรั่งนี้ทั้งหมด
धो के
ห้ากิโล
आओ
हाँ उबाल के फिर
पसार दी है।
ले जाके छत पर
ที่ให้เขามาทำงานวันสุดท้ายเพราะว่าด้วย สถานการณ์
वो जो है ना वो
โรคระบาดตอนนี้นะคะ
हाँ देखो तो।
ก็เราจะไม่ให้พยายามให้คนนอกเข้าบ้าน จะไม่ให้คนนอกเข้าบ้านนะคะ ก็เลยให้เขาหยุดไปก่อน
हम्म।
เพื่อความปลอดภัย
वही चीज में बनेला।
อ๋อ แล้วก็มันฝรั่งเนี่ย ก่อนที่จะฝานเราล้างแล้วนะคะ ล้างแบบไม่ต้องปอกเปลือก เอาทั้งเปลือกเลย ล้างดินล้างอะไรออกให้สะอาดแล้วกัน แล้วก็ฝานเลยค่ะ
हजार पंद्रह पंद्रह हजार रोज निकली थी तब।
बहुत
बाप रे बाप एकदम। अब पटना में तो सबसे ज्यादा है।
समझापुर आवा है मास्क बिना मास्क चला है।
ใกล้จะเสร็จละ ห้ากิโล ได้มันฝรั่งมาหม้อหนึ่ง เดี๋ยวเราจะต้องเอามันฝรั่งทั้งหมดนี้นะคะ ไปต้มก่อน
छोड़ दे। एक क्यों है दीदी?
นี่แม่หญิงบอกให้เขาเหลือไว้ลูกหนึ่ง
कल आलू कम है क्या?
มีเรื่องที่จะต้องใช้มันฝรั่ง ดิบ
ये सब तो है ही है।
นี่นะคะ ฝานเรียบร้อยแล้ว เราจะตั้งน้ำนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยในน้ำ พอน้ำเดือด เราก็จะเอามันฝรั่งใส่ลงไปต้มนะคะ จะใช้หม้อใหญ่นิดนึง น้ำเดือดก่อนนะคะ ค่อยใส่พอใส่มันฝรั่งลงไปแล้วรอให้น้ำเดือดทีนึง ตักออกได้เลยค่ะ ไม่ต้องต้มนาน เดี๋ยวเละ ตักออกให้สะเด็ดน้ำนะคะ ป่ะ แล้วทีนี้เราจะขึ้นไปดาดฟ้าไปตากกัน ปูผ้าแล้วก็เอาก้อนอิฐทับไว้นะคะ ทั้งสี่มุม แล้วก็หยิบมันฝรั่งไปตากทีละแผ่นทีละแผ่น ท่ามกลางแดดอันร้อนจัด กว่าจะเสร็จคนตากคงดำเป็นเหนียง ต้องช่วยกันหลายคนนะคะ ถ้าตากคนเดียวนี่อ่าน ช่วยกันตากหลายๆคนแป๊บเดียวก็เสร็จ นี่นะคะ ตากแล้วเรียบร้อย จะเป็นแค่ประมาณหนึ่งแดด ก็คือตากตอนเช้า แล้วพอตอนเย็นก็มาเก็บได้ค่ะ พอแดดร่มแล้วก็มาเก็บ มันก็จะแห้งพอดีเลยและนี่ก็เป็นโฉมหน้าของมันฝรั่งที่ตากแห้งไว้วันก่อนนะคะ ตากเพียงแค่วันเดียวก็แห้งแบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาเก็บใส่กระปุกไว้ อันนี้เป็นกระปุกสแตนเลสนะคะ มีฝาปิด เอาไว้เก็บพวกของแห้ง นี่นะคะ พอเวลาเราจะทอดกิน เราก็เอาออกมาทีละหน่อยเอาเท่าที่เราต้องการนะคะ จะไม่ทอดเก็บเอาไว้นะ จะกินเท่าไหร่ก็ทอดเอาเป็นครั้งครั้งไปนะคะ แล้วแม่หญิงจะทอดให้ดูนะคะว่ามันต้องทอดประมาณไหนกับมันฝรั่งแบบนี้ มันจะมีวิธีทอดค่ะ เดี๋ยวไปที่กระทะเลยนะคะนี่เป็นกระทะที่ใส่น้ำมันพืชไว้แล้วนะคะแม่หญิงใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ สีจะเหลืองกว่าน้ำมันอื่นนิดนึง เราตั้งไฟให้น้ำมันร้อนจัดนะคะ แต่ไม่ถึงขนาดควันขึ้น คือร้อน ถ้าอยากรู้ว่าร้อนได้ที่แล้วหรือยังให้หย่อนมันฝรั่งลงไปชิ้นหนึ่งนะคะ อันนี้ยังไม่ร้อน ถ้าร้อนได้ที่นี้แล้วเนี่ย เวลาเราหย่อนมันฝรั่งลงไปเนี่ย มันจะพองขึ้นมาทันทีเลยอันนี้คือยังไม่ได้ที่นะคะ เดี๋ยวเอานางขึ้นก่อน ทอดมันฝรั่งแบบนี้ต้องทอดแบบไฟแรงและเร็วนะคะ จะไม่ไฟอ่อน รอนางแป๊บหนึ่ง พอร้อนแล้วนะคะ เราหยิบมันฝรั่งมา ขยุ่มหนึ่ง ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วกดให้จมน้ำมัน แล้วตักขึ้นเลยนะคะ ไม่ต้องรอรี ไม่ได้แบบว่าต้องทอดจนกรอบอะไรไม่ต้องเลยนะคะ พองปุ๊บเอาขึ้นเลย คือต้องไว ถ้าเราไปทอดนานนะคะ มันฝรั่งที่ได้จะขมค่ะ กดให้จมพองตักขึ้น รอบสุดท้ายจะใส่ไปทีเดียวเลยนะคะ เราก็จะได้ มันฝรั่งแผ่นนะคะ แบบ แท้ๆ แบบไม่ผสมอะไรเลย มันฝรั่งจริงๆ มันจะมีมันฝรั่งทอดแบบวิธีอื่นอีกนะคะ แล้ว แม่หญิงจะมาทำให้ดูนะคะในวันหลังง่ายกว่านี้อีก นี่นะคะ มันฝรั่งที่ทอดได้ แล้วราคาก็ถูกมากด้วยนะคะ คือเนี่ยทั้งหมดทั้งจานเนี่ยจะใช้มันฝรั่งแค่ประมาณ สองลูกเท่านั้น สองลูกใหญ่นะคะ ได้แล้ว ชิปหนึ่งจาน กินเล่นได้เลย เสียงกรอบมาก เดี๋ยวแม่หญิงกัดให้ดู เรื่องกรอบไม่ต้องกลัวค่ะ กรอบแน่นอน เสร็จไปอีกหนึ่งนะคะ สำหรับมันฝรั่ง ทอด แบบอินเดียนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ